ห้าวันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชคในช่วงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกวันจันทร์นะครับอันนี้นะครับไปสถิตอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะแปลว่าเด็ก สถานที่ให้โชคนะฮะ ได้แก่ ร้านเสริมสวยโชคดีครับคือเลขสอง ห้า หกวันอังคารครับเรียกได้ว่าสถิตอยู่ในเรือนวินาศ แปลว่าคุณจะมีโชคแบบลับๆเลขโชคดีครับคือเลขสามเลขเก้าเลขหกครับวันพุธกลางวันครับมีโชคมีลาภ จากที่อยู่อาศัยเลขโชคดีคือเลขสี่เลขสามเลขเก้าครับวันพฤหัสบดี ลาภและโชคจะมาจากที่ทำงานเลขโชคดีครับคือเลขห้าเลขสี่เลขสองครับเกิดวันอาทิตย์ครับต้องจะมีลาภมีโชค เกิดจากตัวคุณเอง ดังนั้นต้องพิจารณาเลขรอบตัวของคุณนะครับเลขโชคดีครับคือเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขหกนั่นเอง